อยากให้ลูกได้ไปเรียนโรงเรียนนานาชาติ อยากให้ลูกได้มีโอกาสไปศึกษาต่อต่างประเทศ อันนี้ยอมรับว่าค่านิยมคนจำนวนมากนะ ซึ่งเราต้องแก้ไขก็เรื่องค่านิยมของคน กับค่านิยมในเรื่องของการที่ว่าจะทำยังไงให้ให้ลูกได้ดิบได้ดีได้เป้าหมายจริงๆอ่ะกลายเป็นเป้าหมายคือรวย ไม่ใช่เป้าหมายดีคือเป็นคนดี
หาความรู้คุณพูดอย่างนี้เนี่ยคนก็จะเถียงเราคุณก็ไปเรียนต่างประเทศผมก็ไปเรียนต่างประเทศ
อืม
อ้าวแล้วไปทำอะไรอ่ะ
ผมไปเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วกลับมา หลังจากที่เรารู้ตัวตนของเรา เรารู้ว่าสิ่งที่เราเรียนได้มาเนี่ยเราเอามาทำอะไรกับในชีวิตในบริบทของชีวิตจริงในประเทศไทยยังไงได้บ้าง
และคนอื่นเขาอยากจะไปบ้างเนี่ยคุณจะว่าไงล่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยอาจารย์เราไม่จำเป็นต้องทำไปเมืองนอกหรอก โลกสมัยนี้กับโลกสมัยเราเนี่ยมันต่างกัน โลกสมัยเราจะทำ paper ขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย เราต้องเข้าห้องสมุดไปเปิดการ์ดหนังสือกว่าจะหามาได้ชิ้นหนึ่ง สมัยเนี้ยเหมือนในห้องเรียนผมถือ
กดปุ๊บเดียว
iPad อย่างเงี้ยแล้วผมก็ทำรายการกับอาจารย์ไปผมอยากรู้เรื่องอะไร ผมก็คีย์ได้ทุกเรื่อง อันนี้ไม่ได้เรื่องท่องจำนะ แต่ว่ามันสามารถที่จะไป search
ให้ข้อมูล
Google ให้ข้อมูลได้ทันที